ตอนนี้นะคะกอยจะพาเข้าไปดูในห้องนอนกลอยค่ะ
กลอย มาจากคำว่าอะไรนะคะ
ก๋อยกอกก๋อยค่ะ
กล่องกลอยค่ะ
กล่องกองกอยค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อคอมพิวเตอร์ในห้องของกอยนะคะ
กลอยเล่นทุกเครื่องเองเลยใช่ไหมคะ
ทุกเครื่องค่ะพอดีกอยสะสมเป็นคอลเลกชันนะคะของ Apple ค่ะ ทุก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 เอ่อทุกรุ่นนะคะ
แล้วคนนี้ใครเหรอคะ
อ่าคนใช้ที่บ้านนะคะ
อ๋อ
ที่เห็นอยู่นี้คือเป็นพี่เลี้ยงของกอยทั้งหมดนะคะกลอย
อ๋ออ๋อคนนี้ทำอะไรคะ
กองกอย
คนนี้ทำอะไรคะ
อ่าอันนี้คนนี้เช็ดขี้ เช็ดเย่ อันนี้คนนี้ไว้เช็ดปากเวลากอยปากเปื้อนนะ
เช็ดยังไงเหรอคะ
ใช้เท้าเช็ดก็เออจะเห็นได้ว่าห้องนอนของกอยจะไม่มีเตียงนอนนะคะ เพราะว่ากอยจะนอนพื้น
ไหนอะคะ
ก็เนี่ยค่ะอยากนอนตรงไหนก็นอนบางทีก็เอาหัวอยู่นอนอยู่เลย
เตียงนอนกว้างนะ
ค่ะ
ไปต่อค่ะ
ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆห้องนะคะอันนี้จะเป็นที่ประจำที่กอยจะชอบนั่งมากเครื่องนี้เนี่ยนะคะเอ่อผลิตมาในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ เพราะว่าต้องไม่ได้ยินแน่ๆเลยเพราะเอาลำโพงเพราะเอามือบังลำโพงอะ
พอเถอะค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ